ทุกคนผมไปเจออันนี้มาเป็นคาเฟ่ลอยฟ้าที่บรรดาเมนูทุกอย่างเนี่ยเป็นก้อนเมฆที่ทำจากสายไหมน่ารักมาก มันอยู่บนดาดฟ้าของตึกแถวแบบงงๆ
ที่สำคัญอยู่ติด MRT
และ EP นี้ครับผมเดินทางตามหาคาเฟ่เจ๋งๆ
ด้วย MRT
ไม่น่าเชื่อว่าเจออีกหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นแนว Industrial Design กาแฟดีมากร้านนี้ หรือว่าจะเป็นแนวโคตรเมนูมะม่วง และนี่คืออาสาพาไปหลงตามหาคาเฟ่ดีต่อใจใกล้ MRT
เปิดขึ้นมาใหม่เยอะแยะเลยแหละครับ วันนี้เราเดินทางด้วย MRT นะครับ ตอนนี้เขายกระดับการเดินทางด้วยระบบแตะเพื่อจ่าย
ในที่สุดคนดูใช้บัตรเครดิตวีซ่าได้แล้ว ดูที่บัตรเครดิตวีซ่าของคุณถ้าเกิดมีสัญลักษณ์ contactless แบบนี้
บางใบอยู่ข้างหน้าบางใบอยู่ข้างหลังนะครับ จากวันนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดเดินทางด้วย MRT เนี่ยไม่ต้องซื้อตั๋วแล้ว
คนดูจ๋าฉันจะร้องไห้ เอาบัตรเครดิตวีซ่าที่มีสัญลักษณ์ contactless แตะแล้วก็
เดินทางได้เลยครับ มันสะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องพกบัตรหลายใบ
ไม่ต้องพกเหรียญให้หนักกระเป๋า ใช้บัตรเครดิตวีซ่าแตะเพื่อจ่ายเข้า MRT ได้เลย ไม่ต้องใช้ตั๋ว พอเดินทางง่ายนะ เราก็หาคาเฟ่ได้ง่ายขึ้นครับ ที่แรกเลยผมมาเจอที่ MRT กระทรวงสาธารณสุขสายสีม่วง เดินมาประมาณ 300 เมตร ไม่น่าเชื่อว่าข้างหน้าดูไม่มีอะไรเลยเป็นร้านล้างรถเนาะแต่ว่าข้างบน นี่มันมีแบบนี้ เป็นคาเฟ่แนว Industrial Design ดูดีมาก ๆ เลย ร้านนี้ชื่อว่าอติสารคาเฟ่ดีใจแทนชาวกระทรวงสาธารณสุขจริงๆ
ร้านนี้เคยเป็นร้านดังที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คนเชียงใหม่ชอบมาก เราก็อยากให้คนกรุงเทพชอบด้วย
ชอบกาแฟ
ชอบคนขายครับ
<laughs> แล้วเมนูมีอะไรบ้างครับ
ก็มีกาแฟมากมายนะ เราก็เลือกเมล็ดกาแฟได้ด้วย ขนมก็มีและเมนูอาหารของเราเป็นแนว fusion bistro
นี่แหละครับเราก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตวีซ่า
ได้เลยครับ จ่ายร้านนี้ก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้
และเมนูของเราก็มาแล้วครับ
คนดูจ๋าร้านนี้มาเช้ากลางวันเย็น คุณเลือกเมนูให้เหมาะกับเวลาได้เลย
มาช่วงเช้านะครับเราแนะนำเป็น Egg Benedict
ตายโอ้โหดูดีมากทำดีมากคุณเทียบเคียงกับร้าน bistro ดีๆ ในทองหล่ออะไรอย่างนี้ได้เลย
โอ้โห ไข่ดูดีมากเลยนะครับผ่าไข่มันจะเยิ้มราดลงไปบนเบคอน แล้วก็ตัวครัวซองนะครับ และตัดเลี่ยนด้วยเสาวรสที่ให้เคียงมาแบบนี้
ฝรั่งมากแก
แล้วถ้าเกิดมามื้อกลางวันผมแนะนำอันนี้เลยครับ ปกติเราชอบ fish and chips นะครับ แต่ถ้าเกิด combine กับความเป็นไทย นี่คือปลาคั่วพริกเกลือที่ทำออกมาเป็น fish and chips คุณฟังเสียงความกรอบนี่สิครับ
ตายตายอันนี้ยอมเลย กรอบแบบ fish and chips ที่อังกฤษ แต่เคียงไว้ด้วยพริกกระเทียมและน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรเด็ด และกาแฟร้านนี้มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยครับ
สถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์
ที่ต่อไปที่เราเจอนะครับมาที่สถานีบางขุนนนท์อย่างที่เจ๊คนเมื่อกี้บอกเลย ดูนั่นสิครับตั้งแต่ยังไม่ลงสถานีเราก็เจอแล้ว เป็นคาเฟ่ลอยฟ้า
ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนตึกแถวเก่าๆ แบบงงๆเดินทาง MRT ด้วยบัตรเครดิตวีซ่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสะดวกออกทางออกหนึ่ง
ไม่แปลกใจเลยครับว่าคนจะไม่ค่อยเจอกัน เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นตึกแถวธรรมดาเลยครับ แล้วก็หาป้ายนี้มันคือคำว่าเมคานะครับและนี่เราเป็นใครเนี่ยเขาจ้างเรามาเฝ้ายามหลับเฉย
ดี นวดต่อไป หยุดเมื่อไหร่กูงับ
สวัสดีครับคาเฟ่เมคาอยู่ไหนครับ
อ๋อ ก็ต้องเข้าไปลิบลับ
ลิบลับ
ประดับด้วยบานเฟียม
เคยใหม่เอี่ยมเมื่อ 50 ปีก่อน
ขึ้นช้าๆ อย่างตะต่อนยอน
กดชั้น 4 ก่อนไม่งั้นไปไม่ถึงนะครับ
ใครจะรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
แต่ว่าวันนี้มันมีคาเฟ่จริงๆเลยครับแสบตาเลย
โอ้โหร้านขาวสว่าง contrast กับข้างนอกมากๆโอ้ยอยากจะกรี๊ดคนดูดูดิเขาตกแต่งในร้านด้วยก้อนเมฆปลอมนะ แต่พอเราเดินออกมานอกร้านเราจะเจอกับก้อนเมฆจริงๆ ซึ่งโคตรน่ารักเลย
สวัสดีครับ คนนี้คือพี่ออฟนะครับ คนดูสวัสดีพี่ออฟก่อนเร็วนะครับ พี่ออฟครับคนดูสวัสดีครับ
อ๋อ ก็อนุโมทนาขอให้เจริญเจริญนะ
ทำไมพี่มาเปิดคาเฟ่บนตึกแบบนี้
ตึกนี้เป็นตึกของครอบครัว แล้วพี่ก็เป็นสถาปนิกมาก่อน พี่ออกแบบร้านเอง และพี่หลงใหลในก้อนเมฆพี่เลยตั้งชื่อร้านว่าเมคาเราขายกาแฟขนมแล้วก็มีหลายอย่างที่เอาก้อนเมฆที่มาใส่ลงไปในเมนูจริง ๆ ของคาวเราก็มีแต่ว่าวันนี้อยากจะแนะนำเป็นของหวาน
ขอ tie-in หน่อยครับ
โอ้เนี่ยมันบัตรเครดิตวีซ่า contactless ที่ขึ้นรถไฟฟ้า MRT ได้แล้วนี่นะ
ใช่ครับสะดวกมากครับ
แล้วเราก็ได้รู้ความลับของก้อนเมฆ คนดูจ๋ากลิ่นของสายไหมจะหอมฟุ้งทั่วร้าน เพราะนี่แหละคือก้อนเมฆจำลองที่ใครฝันถึง พอชูขึ้นฟ้าก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นเมฆจริงเมฆปลอม
อากาศดีเหงื่อแตกพลั่กๆแบบนี้เรานั่งกินข้างนอกดีกว่านะครับ แต่ใครมาแล้วนิยมเย็นก็แนะนำว่านั่งข้างในนะเขาเปิดแอร์เย็นฉ่ำ
และเมนูที่เราจะมาแนะนำวันนี้มี
นี่คือเมคา Burning Toast นะครับ เป็น toast หน้าไหม้ของทางร้าน นี่ไงครับ ทุกเมนูจะมีสายไหมแบบนี้ แนะนำให้ทานสายไหมก่อนเพราะว่ามันจะละลายเร็วนะครับ
คุณตัว toast หอมมาก และไอติมเนี่ยจะออกแบบมาให้หวานน้อย เพื่อให้เรากินกับสายไหมที่เป็นก้อนเมฆ
มันชุ่มฉ่ำและกลมกล่อมมากๆเลยแหละครับ และใครอยากทานเป็นไอศครีมเฉยๆก็มีแบบนี้ครับ Nimbus Gelato
เป็นไอศครีมสีสดใสที่ถูกวางบนก้อนเมฆและวางบนโคนไอศครีมวัฟเฟิลประดับด้วยสายรุ้งข้างบนอีกทีหนึ่ง
อันนี้ถ่ายรูปสวยแล้วก็รสชาติดีนะ แต่ใครมาผมแนะนำว่านั่งในร้านดีกว่านะครับ ร้อนชิบเป๋ง และถ้าเกิดพูดถึงเครื่องดื่มผมแนะนำอันนี้เลยครับเมคามัทฉะ XP
นี่คือมัทฉะ XP ที่มาจาก Windows XP <laughs> สีแบบใช่เลย โอ้โห คู่สีของเขาคือเหมือน wallpaper ยุคนั้นจริง
ๆ อันนี้เป็นมัทฉะนมที่หวานน้อยเอาไว้ให้กินกับสายไหมอีกแล้ว รสชาติดีแนะนำเลยครับ
ๆ ร้านเมคาต้องมาให้ได้นะป้าไปกันต่อนั่งเลยมา2ป้ายนะครับ ผมมาลง MRT สิรินธรสายสีน้ำเงิน ตรงนี้ผมมาเจอแกลเลอรี่เล็ก ๆ เลยครับ ชื่อกินใจแกลเลอรี่ กระจุ่มกระจิ๋มมาเป็นแกลเลอรี่แห่งเดียวแห่งย่านบางพลัด ตรงนี้แวะได้นะเขาโชว์งานดี แล้วก็มีเปิดสอนวาดรูปด้วย ไปอย่างรวดเร็วเลยเราแวะหลายสถานีเหลือเกินนะครับ ต่อไปมาลง MRT สนามไทยสายสีน้ำเงิน ที่นี่ใครรักมะม่วงเนี่ยกรี๊ดแน่นอน ร้านนี้ครับ Make Me Mango เป็น expert ด้านมะม่วงเลย ความเจ๋งก็คืออาหารทั้งคาวหวานของร้านนี้เนี่ยทำจากมะม่วงทั้งหมด ร้านเป็นตึกแถวเล็กๆ น่ารักเลยนะ และความพิเศษก็คือมะม่วงที่เขาใช้เนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองทั้งหมด
จริงๆน้ำดอกไม้สีทองนี่มีแค่บางฤดูไม่ใช่เหรอครับ
ของเรามีตลอด
ฮะเอามาจากไหนอะ
ไม่บอกหรอกบอกก็เปิดร้านแข่งสิ
โอ้เอ้ยไม่เปิดแล้วครับ ร้านนี้อยู่ไกลจากสถานีหน่อยแต่ว่าควรนั่ง MRT
ใช่ครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าแถวนี้เนี่ยที่จอดรถใครหาได้ยิ่งกว่าถูกหวย
นั่ง MRT มาดีกว่านะครับ
เนี่ยคุณดูดิเมนูน้ำมะม่วงนี่มีเยอะมากๆเลยวัตถุดิบหลักเป็นมะม่วงแล้วก็อยากจะเติมอะไรก็ว่ากัน มีขนมด้วยมีของคาวด้วย
ที่สำคัญนะครับมะม่วงที่นี่ใหม่สดทุกวันและที่สำคัญกว่าคือเราจ่ายด้วยบัตรเครดิตวีซ่าสะดวกจริงๆแล้วครับ
ฮะอะไรนะ บัตรเครดิตวีซ่าที่มีสัญลักษณ์ contactless
ที่แตะขึ้น MRT ได้แล้ววันนี้เหรอ ใช่แล้วครับ ขอบคุณที่ช่วย tie-in ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ก็มึงพากกูลูกเดียวเลยนะ
<laughs> แล้วเราก็ได้เห็นเขาทำมะม่วงสดใหม่เลยครับ เมนูที่เราสั่งวันนี้เนี่ยมีน้ำมะม่วงปั่นแบบเพียวๆเนี่ยต้องมีนะ หรือใครอยากได้เมนูที่มีโยเกิร์ตมีเสาวรสมีความเปรี้ยวอะไรก็ใส่ไปได้ครับ
โอ้น้ำดอกไม้สีทองนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆครับ และนี่คือเมนูของเขาที่ทำจากมะม่วงครับ
นี่คือยำแซลมอนมะม่วงซีด
กลิ่นความแซ่บกระแทกรูจมูกเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่านี่มันมะม่วงจริงๆนะโอ้ อุ้ยแซ่บแซลมอนกับน้ำยำเนี่ยมันแซ่บซีดมากๆเลย และไม่น่าเชื่อว่ารสหวานชุ่มฉ่ำของมะม่วงเนี่ยมาตัดทำให้เพิ่มความกลมกล่อมขึ้นมาได้ขนาดนี้
คนดูอันนี้คือใครชอบข้าวหน้าปลาดิบแบบด้งแบบญี่ปุ่นนะ นี่คือข้าวหน้ารวมแซลมอนมะม่วงเขาก็จะมีแซลมอนนะมีปูอัดและมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยโปะพูนๆบนข้าว มีสาหร่ายด้วยแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับโชยุวาซาบิ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ามะม่วงกับแซลมอนเนี่ยมันน่าจะเป็นญาติกันชาติที่แล้ว จริงๆแซลมอนชาติที่แล้วอาจจะชื่อแซลม่วง หรือมะม่วงชาติที่แล้วอาจจะชื่อว่ามะม่อนก็ได้นะครับ มันเข้ากันเหลือเกินไม่น่าเชื่อเลย
และนี่คือเมนูของหวานที่ใครชอบข้าวเหนียวมะม่วง ตาย <laughs> เมนูนี้ชื่อว่า Make Me Mango นะครับ ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละ ซึ่งข้าวเหนียวมูนที่ทางร้านเนี่ยทำเองนะ แล้วก็มะม่วงใช้น้ำดอกไม้สุก ราดด้วยซอสมะม่วงปั่นอีกทีนึง แล้วก็มีไอศครีมมะม่วงโฮมเมด โอ้โห โคตรดีเลย
มันถึงใจมากๆเลยครับ และถ้าเกิดใครอยากได้เย็นๆกว่าเดิมนะ ก็มีบิงซูมะม่วง
คุณจ๋าดูดิ ผมจะบอกเลยว่านี่คือที่สุดของมะม่วงตั้งแต่กินมา
โอ้ย คนดูมาให้ได้นะครับ นั่ง MRT มาดีกว่านะครับ
นะมากินมะม่วง
พอลิ้นของคุณสัมผัสกับมะม่วงแล้วคุณจะมาลืมเลยแหละ
ร้านนี้แนะนำเลยครับ ชื่อว่า Make Me Mango นะ นี่เรานั่ง MRT มาค่อนข้างไกลเลยครับ แน่นอนว่าใช้บัตรเครดิตวีซ่าเดินทางด้วย MRT สะดวกแล้ว เราไม่แวะสวนเบญจกิติไม่ได้ มาง่ายเลยครับ มาลงที่ MRT ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ เป็นสายสีน้ำเงิน เดินต่อไปไม่ไกลเกิน9ครับ เขาเปิดมาสักพักแล้วผมเพิ่งเคยมาเนี่ย เฮ้ยทำดีจริง และแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นนะ ปอดของคุณจะชุ่มชื่นไปด้วยออกซิเจน และสมองของคุณจะปลอดโปร่งไปด้วยวิวพระอาทิตย์ตกระหว่างที่เขารถติดกันเนี่ยเรานั่ง MRT มาชิวๆเลย แล้วก็มานั่งปิกนิกก็ได้ครับ มาเดินเล่นก็ได้ ดูดิ โอ้โห วิวดีมาก หรือจะชวนใครมาเดินกุ๊กกิ๊กด้วยกันก็ไม่ว่า เพราะพระอาทิตย์ตกไปแล้วเนี่ยเขาจะเปิดไฟสลัวๆแบบนี้ โรแมนติกขนาดนั้น บรรยากาศทำให้ไหวหวั่นเผื่อจะได้ภรรยาเผื่อจะได้สามี <laughs> ผมจะบอกว่าผมรู้สึกว่ากรุงเทพน่าเที่ยวขึ้นเยอะมากเลยครับ ตั้งแต่เดินทางสะดวกนะอ่ะคนดูกลางกระเป๋าตังค์ตัวเองเลย แล้วก็ดูบัตรเครดิตวีซ่าของตัวเองว่ามีสัญลักษณ์ contactless หรือเปล่า เพราะวันนี้นะครับใครใช้ MRT เนี่ยชีวิตคุณจะสะดวกขึ้นเยอะมากๆจริงๆ ใครมองหน้าบัตรไม่มีนะไม่ต้องตกใจบางทีมันอาจจะอยู่หลังบัตรนึกออกไหมดีเลยครับลดการสัมผัสได้ด้วย ตอนนี้ใช้ได้เฉพาะบัตรเครดิตวีซ่าก่อน ส่วนบัตรเดบิตวีซ่าอดใจรออีกนิดเดียวนะเร็วๆนี้ได้ใช้แน่นอน ใช้ได้ทุกสายนะทั้งสายสีน้ำเงินสีม่วง นี่คือทั้งหมดที่ผม explore มาได้ด้วยรถไฟฟ้า คุณลอง explore และถ้าเจออะไรดีๆใกล้รถไฟฟ้าก็เล่าให้ฟังบ้างนะ ในคอมเมนต์